แต่เล็กอะไรมันหลมเนี่ยใช่ไหมเด้ๆเอาเล็กเข้าขาออกมันนะ เห็นยัง อันนี้เป็นหัวกันเยี่ยม อย่าแช่ลงต้นเลย สวัสดีครับผมมีเจ้าเสือครับ เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้เปิดชุด แม่สาวบล็อกสวยๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่ เดี๋ยวรอผู้ชมสักครู่นะครับพี่เดี๋ยว ผมแจ้งราคาทุกตัวเลยครับในห้องนี้ครับ ชอบตัวไหนโทรมาเลยพี่ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้1 ทุ่มไม่มีไลฟ์สดพี่มาไลฟ์5 โมงเย็นครับโชว์ชุด แม่บล็อกสาวสวยๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตัวนี้แม่ท้องพี่ เนี่ยครับ ตัวนี้ท้องประมาณ 3-4 เดือนครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่เดี๋ยวผมแจ้งราคาทุกตัวเลยครับชอบตัวไหนแคปหน้าจอหรือโทรมาเลยพี่สักครู่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่ฝากแล้วแชร์ครับสวัสดีครับผมพี่จิราพรครับ ชุดนี้นางฟ้าทุกตัวเลยพี่ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ฝากกดติดตามเพจฉัตรทองฟาร์ม2ไว้ด้วยนะครับพี่ ติดตามเพจนี้นะครับ เราจะไลฟ์สดกันเพจนี้พี่ ขอบคุณครับผมพี่สุชาติครับ ตัวนี้คอลายโหพี่ตัวนี้กระดูกดีจัดเลยพี่เนี่ยครับ เอาละครับพี่ เริ่มเลยดีกว่าพี่ช้าครับ เนี่ยครับ ตัวที่หนึ่งพี่ แม่แดงสาว หัวโล้นพี่คอลายนิดนึงครับโหพี่แต่ดูครับ กระดูกโครงสร้างเนื้อหนังดีจัดพี่ ความสูงตัวนี้อยู่ที่ประมาณเมตร น่าจะเมตร40แล้วพี่เมตร40บวกๆครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เกิดจากพ่อร้อยพี่ เฮ้ย เนี่ยครับ ใครชอบตัวไหนโทรนะครับพี่เบอร์หน้าเพจนะครับเน็ตปักมดเบอร์ให้ นี่ครับตัวนี้นะครับพี่ผมเปิดที่65,000ครับ ขอบคุณครับผมพี่วีระครับเนี่ยครับ65,000นะครับพี่ตัวที่หนึ่งครับ เนี่ยครับ65,000พี่ไม่อายใครแน่นอนครับดูพี่ โคนหางบั้นท้ายพี่ ดูครับ ได้เดินแต่หัวหน่อย เนี่ยครับ ในตัวที่หนึ่งนะครับพี่65,000ครับ แล้วมาดูตัวที่สองครับพี่ ตัวนี้หางคดนิดนึงครับเนี่ยครับแต่ตัวนี้ก็กระดูกโครงสร้างดีครับพี่สวัสดีครับผมพี่จักรินครับ นี่ตัวที่สองครับ ตัวนี้อายุ อยู่ที่ประมาณ17 เดือนครับความสูงที่140ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ หนาๆก็ดูใหญ่ๆเลยพี่ตัวนี้นะครับผมเปิดที่62,000พี่ตัวนี้ครับ ของจริงทุกตัวพี่เข้าเนี่ยครับ เบอร์สองนะครับ มาดูเบอร์สามพี่นี่ครับ ตัวนี้นางฟ้าเลยพี่ดูครับ ตัวนี้แม่เป็นเลือดร้อยครับทิ้งจากฟาร์มนะครับ เฮ้ย ปักมุดเบอร์โทร ดูพี่โอ้ ตัวนี้งามมากครับเบอร์สามครับ เนี่ยครับ ตัวนี้อายุอยู่ที่ประมาณ17 เดือนครับความสูงที่140บวกๆพี่ตัวนี้ผมเปิดที่ 78,000ครับ ตัวนี้เชื้อสายดีพี่เลือดสูงครับเนี่ยครับ เบอร์3นะครับ หยุด เนี่ยครับ เนี่ยเบอร์3นะครับ 78,000พี่ของจริงครับ ชุดวันนี้มีแต่ของจริงทุกตัวพี่ แล้วเดี๋ยวมาดูเบอร์4ครับ เอาตัวนี้พี่เนี่ยครับเบอร์4เป็นแม่ท้องนะครับ เนี่ยครับ นี่ดูลูกสาวพี่เนี่ยครับ นี่ลูกเขานะครับ นี่แม่ครับ ตอนนี้แม่ท้องประมาณ4 เดือนครับ ลูกอายุประมาณ7 เดือนครับ เนี่ยครับ แม่ลูกคู่นี้นะครับพี่แม่ลูกคู่นี้นะครับ เอาไป130,000พี่แม่ลูกนะครับ แม่ลูก130,000นะครับแม่ท้องด้วยพี่ดูลูกครับ เนี่ยครับเบอร์4นะครับแม่ลูกครับ130,000ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ มาดูเบอร์5ครับพี่นี่ครับแดงมาดูครับ เนี่ยครับ ตัวนี้อายุ14 เดือนครับความสูงที่130บวกๆครับ แดงมาดูเครื่องโบ๊ทครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์5นะครับเปิดที่54,000นะครับ เนี่ยครับ54,000ครับพี่ตัวนี้ครับ เบอร์5ครับ แล้วเดี๋ยวมาดูเบอร์6ครับพี่นี่ครับ โหพี่ตัวนี้บล็อกดีมากครับ ตัวนี้เบอร์6นะครับ อายุ อยู่ที่ประมาณ15 เดือนครับความสูงที่135ครับ เนี่ยครับตัวนี้เปิดที่64,000ครับ เนี่ยครับเหลี่ยมตัวดีๆเลยพี่ ชุดนี้จด F1 ให้หมดทุกตัวนะครับ ใครปิดตัวไหนตี F1 ให้ฟรีนะครับ เพราะมันพร้อมจด F1 นะครับพี่ ขอบคุณครับผมพี่สมบัติครับ
เบอร์อะไรเบอร์6หรือ5 6 6 4ครับ
เนี่ยครับ64,000นะครับพี่เบอร์6ครับ มาดูเบอร์7ครับ นี่แม่สาวครับพี่บามันดำนะครับ เป็นบามันดำนะครับพี่อายุ17 เดือนครับความสูงที่1.40 เมตรครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ผมเปิดที่59,000นะครับ59,000พี่ชอบตัวไหนแคปหน้าจอมาพี่แล้วทักมาครับ เนี่ยครับ59,000ครับ ทุกตัวเป็น F1 หมดนะครับ จด F1 ให้เลยนะครับพี่ ตัวนี้เป็นเบอร์7นะครับ เนี่ยครับ แล้วนี่เบอร์8ครับบามันแดงตัวสวยๆครับ เนี่ยครับตัวนี้อายุ10ประมาณ12-13 เดือนครับ เนี่ยครับ ความสูงที่103 เมตร 30 เซนครับตัวนี้นะครับผมเปิดที่ 55,000 ครับ 55,000 พี่ F1 นะครับ จด F1 เลยนะครับพี่ 55,000 ครับ ตัวนี้เบอร์8นะครับ เนี่ยครับ 55,000 ครับ ไม่ข้าวตัว ชอบตัวไหนแคปหน้าจอมาครับพี่ อีนี่ 78,000 ครับสวยจัดครับ นี่ครับเบอร์9ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นเบอร์9นะครับแม่สาวร่างใหญ่ๆเลยพี่สวัสดีครับผม เนี่ยครับตัวนี้อายุ18 เดือนครับสาวใกล้ผสมเลยนะครับพี่ ความสูงที่140ครับ บวกบวกครับ เนี่ยครับเบอร์9ครับ ทุกตัวพร้อมจด F1 ให้ฟรีเลยนะครับ ตัวแบงค์งบหนึ่งต่างกูเราไม่ดีล่างทำไม เนาะตัวนู้น เนี่ยครับ ลาเริงขนองกันใหญ่เลยพี่เนี่ยครับเบอร์9ครับตัวนี้นะครับ พี่ เอาไป 60,000ครับเนี่ยครับ F1 นะครับ สวยทุกตัวพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ครับเบอร์10ครับ พอวัวหนุ่มพร้อมใช้งานรับประกันครับพี่เนี่ยครับ ไอ้แววครับ เต้หนึ่งมาไก่ด้วยกูที่ดีเต้ ไม่ต้องมายืนหรอกมันยืนให้ตัวเดียว เนี่ยครับเบอร์10ครับพ่อวัวนะครับพี่ใครกำลังหาใช้งานนะครับ รับประกันทับให้เลยพี่ทับแม่นมากครับ ตัวนี้นะครับพี่ผมเปิดที่ 72,000นะครับพ่อวัวครับ เนี่ยครับ 72,000พี่ พร้อมใช้งานเลยนะครับใครที่กำลังมองหาพ่อวัวนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์10ครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ค่ำคืนนี้1 ทุ่มไม่มีไลฟ์สดนะครับพี่เพราะว่าเรามาไลฟ์กันช่วงโชว์ชุดนี้5 โมงเย็นครับ ฝากกดติดตามเพจไว้นะครับ ตัวนี้น่าจะราคาแพงที่สุดครับในห้องนี้ครับ ตัวนี้78,000ครับ โหแต่สวยมากพี่เนี่ยครับ โครงสร้างกระดูกพันธุกรรมดีมากครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับผมไลน์นี้จบเท่านี้นะครับใครชอบตัวไหนแคปหน้าจอมาพี่ แล้วมาคุยนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ